สวัสดีค่ะ ตัวเล็กลูกพะเลิมครูผู้ช่วยโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีค่ะ
Hallo, guten Tag. My name is Yuri. Ich komme aus Deutschland. Ich wohne in Udon.
สวัสดีค่ะ ติ๊กนครพนมค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้อมหนองสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เล็กอุดรค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิพย์หนองคายค่ะ
Hallo, guten Tag. My name is Kiki Madame Deutschland.
สวัสดีค่ะ แต้วจากขอนแก่นค่ะ
ก่อนอื่นเข้ามาแสดงความยินดีกับโรงเรียนของเฮานะคะ หลังจากมื้อนี้แม่ไปประชุมมานะคะเฮาได้เป็นหนึ่งในตัวแทนของคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนเฮาเป็นหนึ่งในตัวแทนของโรงเรียนนอกระบบนะคะ นี่เป็นหลักฐานเนาะค่ะตบมือให้โรงเรียนเขาดังๆนะคะ ต่อไปเขาจะเป็นการนวดด้านหน้านะคะจะเป็นการสรุปการนวดด้านหน้านะคะมาเบิ่งกันเลยค่ะว่าการนวดด้านหน้าตามสไตล์ของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีสิเป็นแบบใดนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจมาเรียนกะโทรมา ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่ง สาม แปด แปด สี่ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หก สาม สอง หก สาม แปด เจ็ด ค่าเรียน สี่พันห้าร้อย บาท ใบประกาศออกให้ทุก ยี่สิบห้า มื้อ แต่ว่าโรงเรียนของเฮาเรียนแบบบ่มีมื้อจบ อยู่กันแบบพี่น้อง ยูนิฟอร์มมีให้ที่พักมีให้แนวกินมีให้นอกจากสิกินนอกเหนือเท่านั้นนะคะจ่ายแค่ สี่พันห้าร้อย บ่ได้จ่ายอีหยังเพิ่มนะคะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะ
เอาหงายเลยลูกเอาหงายเลยหงายเอาหมอนใส่เลยลูกหงายเอาหมอนใส่เลยหงายเอาหมอนใส่ปิดตา ปิดสหัสรังสีและทัพวาลี ปิดสหัสรังสี ปิดจันทภูสังและลุทัง